กราบสวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมตี๋ร้อยเดียวและวันที่ 14 พฤษภานี้เราจะมาเปลี่ยนประเทศไปด้วยกันวันนี้ หลายๆอย่างคุณได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับคำว่าการเปลี่ยนแปลงคือคุณได้เห็นการเมืองแบบใหม่การเมืองแบบเก่าได้เห็นการหาเสียงได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแต่วันนี้ผมเองก็อายุ 44 แล้วนะครับอยากจะบอกว่าหลายๆท่านที่อยู่ในยุคเดียวกับผมในยุค 90 หรือในหลายๆเจนวันนี้เราอยากเห็นประเทศไทยไปในทิศทางแบบไหน 14 พฤษภานี้นะครับอำนาจอยู่ที่ท่านและที่สำคัญอย่าให้ใครมาจับมือเราไปได้ถ้าใจเราชอบแบบไหนกาแบบนั้นเลยครับใจเราชอบแบบไหนใจเราอยากให้อะไรเกิดขึ้นบ้างกับประเทศนี้ใจเราอยากเห็นอะไรใหม่ๆบ้างกับประเทศนี้ เราเลือกในสิ่งที่เราอยากให้เป็น นะครับเลือกในสิ่งที่เราอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงผ่านมานี้ผมเลือกตั้งมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยกี่ครั้งนับผมว่าถ้านับครั้งก็คงนับไม่ถ้วนแล้วแหละแต่ทุกๆครั้งนะครับในความรู้สึกของทุกๆท่านเนี่ย เป็นเหมือนผมไหมว่ายังเป็นการเมืองหรือยังเป็นรูปแบบที่มันยังไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ วันนี้ 14 พฤษภานี้เรามีสิทธิ์มีเสียงอีกครั้งหนึ่งแม้แต่มันจะเป็นเพียงหนึ่งเสียงแต่ถ้าหลายๆเสียงรวมกันผมเชื่อว่ามันจะเป็นเสียงที่จะทำให้ประเทศเรานะครับสามารถเดินไปต่อได้สิ่งหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่า รายได้อย่างที่จะทำให้ประเทศเราเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการหาเสียงหรือสิ่งต่างๆที่ผู้แทนได้มีโอกาสนะครับหนึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการดีเบตกันเยอะมาก สองเนี่ยมีรูปแบบของการเข้าหาพี่น้องประชาชนที่หลากหลายรูปแบบและที่สำคัญมีการใช้โซเชียลนะครับในการเข้าหาพี่น้องมากขึ้นมากกว่านั้นวันนี้ สิ่งหนึ่งการเมืองไทยเวลาใกล้เลือกตั้งทีไรนะครับก็จะมีนโยบายมากมายแต่นโยบายทุกนโยบายเนี่ยครับที่เป็นนโยบายผมต้องบอกอย่างนี้ว่า คนเก่งนะครับคนเก่งคนที่บริหารประเทศหรือคนที่เข้าใจจริงๆเนี่ยนะครับ นโยบายลดแลกแจกแถมเนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับประเทศนี้จริงๆกล้าพูดเลยนะครับนโยบายลดแลกแจกแถมไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเพราะมันไม่ได้สร้างความสำเร็จที่ยืนยาวมันไม่ได้สร้างการสร้างงานมันไม่ได้สร้างธุรกิจให้กับประเทศมันไม่ได้สร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับประเทศเพราะว่ารถแลกแจกแถมมันเพียงแค่กระตุ้นหมุนได้แค่หนึ่งรอบ แล้วมันก็หายไป พอไปถึงทุนใหญ่หรือไปรอบใหญ่มันก็ไม่ได้ถูกเอาออกมาใช้ฉะนั้นวันนี้เราอยากให้ประเทศไทยเป็นแบบไหน และวันนี้เราอยากให้ประเทศไทยอิสระเสรีแบบไหนนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านมีส่วนร่วมในการตัดสินใจวันที่ 14 พฤษภานี้อย่าให้ใครมาจับมือเราและที่สำคัญตีเองนะครับเป็นคนหนึ่งที่วันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปว่าชักจูงว่าให้ใครเลือกพรรคไหน แต่ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีอยากเห็นความคิดใหม่ๆหรืออยากเห็นสิ่งใหม่ๆนะครับจะพรรคไหนก็ได้ที่อยากทำเพื่อประเทศไทยจริงๆเราแม่งไม่ใช่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแต่เราแม่งเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนามานานแล้วครับที่ผมออกมาพูดตรงนี้เพราะผมมีลูก ผมก็ไม่อยากให้ลูกผมอยู่ในประเทศที่ด้อยพัฒนาตั้งแต่ผมเป็นเด็กเขาก็บอกผมว่าเราประเทศเรากำลังจะพัฒนา แล้วจนผมโตมามีลูกลูกก็กำลังจะขึ้นมาเท่าผมก็ยังใช้คำนี้อยู่ว่าประเทศเรากำลังจะพัฒนาผมมองว่าไม่ใช่ประเทศเรากำลังจะพัฒนาสิ่งที่ควรจะพัฒนาคือคนที่มาบริหารประเทศมึงควรจะพัฒนานะครับพวกมึงควรจะฉลาดให้มากกว่านี้มีความคิดให้มากกว่านี้นะครับและที่สำคัญคิดอะไรที่มันทำได้จริงแล้วก็ระยะยาวไม่ใช่คิดกระตุ้นอะไรสั้นๆหมุนๆผมเห็นเข้ามาแต่ละตัวคิดแม่งแบบแค่นี้นี่คือคิดได้เลยนี่คนที่เสนอตัวมาบริหารประเทศเหรอ IQ คุณนะผมบอกเลยสุดยอดเลยไอ้เหี้ยมึง IQ มึงความคิดมึงได้แค่นี้เองเหรอฉะนั้นวันนี้ 14 พฤษภาเรามาเปลี่ยนเมืองไทยไปด้วยกัน ผมไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งบางคนบอกดูคลิปไอ้คุณเก่งคุณก็ไปเล่นการเมืองดิไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาหรือมีโอกาสจริงๆผมก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันเพราะผมก็มีความรู้สึกว่า ก็ไอ้ที่มันเป็นอยู่เนี่ยนะครับ ที่มันเป็นอยู่มาเนี่ยผมก็อยากเจอคนเก่งๆที่เข้ามาแล้วเห็นที่เขาทำที่เขาเปลี่ยนเราถามว่าจริงๆใครเป็นเราก็เห็นมันก็แบบคลอดออกมาแบบคล้ายๆสไตล์เดิมวันนี้มันควรจะ การกระจายความสุขความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องมีความเท่าเทียมความเสมอภาคเนี่ยมันต้องชัดเจนและที่สำคัญอ่ะการบังคับใช้กฎหมายอ่ะแม่งต้องเท่ากันไม่ใช่แม่งบังคับใช้กฎหมายเส้นสายพรรคพวกเงินทองอะไรต่างๆประเทศมันดูเหลื่อมล้ำอ่ะ สิ่งหนึ่งที่ผมติดใจอยู่ในประเทศนะวันนี้ คือสังคมไทยเนี่ยแม่งเป็นสังคมที่เหลื่อมล้ำเนี่ยอย่าตอแหลหรือดัดจริตว่ามันไม่จริงคุณไปดูตรงไหนมากูจะบอกมึงให้ถ้าใครมาบอกผมว่าแม่งไม่จริงนะมันเหลื่อมล้ำมานานแล้วแล้วแม่งก็เป็นแบบนี้แม่งถูกสะสมมาให้เห็นแบบนี้มานานแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นช่อง VIP ทุกที่หรือสิ่งต่างๆที่เป็น VIP มึงยกเลิกให้หมดดิลองให้มันใช้ชีวิตเท่าเทียมกันหมดดิเนี่ยไม่มีความเหลื่อมล้ำ นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเรามาเชิญชวนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง 14 พฤษภานี้คุณอยากกาพรรคไหนคุณกาเลยครับ 14 พฤษภานี้คุณอยากเปลี่ยนประเทศไทยแบบไหนคุณเปลี่ยนเลยครับแต่ผมอยากให้คุณใช้สิทธิ์ครับอย่าให้สิทธิ์ของคุณเนี่ยหายไป ปีนี้ถ้าคนไทยใช้สิทธิ์เกิน 80% ผมบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศแม่งชัดเจนมาก และรณรงค์เลยให้ทุกคนออกมาเปลี่ยนแปลงประเทศไปด้วยกันอยากเลือกใครก็เลือกครับแต่การออกมาเลือกตั้งเยอะๆมันเปลี่ยนแปลงประเทศแน่นอนครับเพราะที่สำคัญประเทศไทยผมบอกเลยว่ากี่รัฐบาลที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้เพิ่งโตมาแค่ในรัฐบาล ที่ผ่านมานี่หรอกโตมาหลายรัฐบาล มีเก่งมีโกงมีโง่มีโกงนะครับแล้วก็มีอวดฉลาดมีโกงคือหลายๆอย่างนั้นเกิดขึ้นบางอย่างที่คิดมานะ บอกเลยว่าประชาชนแม่งอึ้งไม่ได้เซอร์ไพรส์นะคิดไม่ ถึงว่า คนที่มีทีมระดับเศรษฐกิจหรือคนที่มีทีมที่ปรึกษาเยอะๆขนาดนี้บางอย่างคิดมาได้เท่านี้เองเหรอนะฮะวันนี้ก็ออกมาเชิญชวนเลือกตั้งแล้วกันจริงๆไม่อยากจะมาวิจารณ์ใครหรอกแต่บางทีมันพูดแล้วอารมณ์มันก็พาไหลไป มันก็ต้องมีบ้างนะครับก็อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเราก็เป็นสิทธิเสรีภาพของคนไทยคนหนึ่งที่อยู่บนประเทศนี้มา 44 ปีแล้วก็อยู่ภายใต้การบริหารของมาหลายๆทุกรัฐบาลแน่นอนเราก็มีสิทธิ์ที่จะสะท้อนเพราะนี่เป็นการก่อนเลือกตั้งก็มีสิทธิเสรีภาพที่จะสะท้อนว่าที่วันนี้ใครก็ได้ที่จะมาบริหารประเทศนี้หนึ่งประเทศนี้แม่งต้องหมดความเหลื่อมล้ำสองประเทศนี้นะครับมันจะต้องมีความชัดเจนและที่สำคัญประเทศเราเลิกเป็นประเทศรถแลกแจกแถมเถอะครับเป็นประเทศที่ทำอะไรขึ้นมาเป็นการต่อยอดสร้างงานหรือทำสิ่งที่มันสามารถที่จะสืบทอดหรือต่อยอดหรือสร้างรายได้กันต่อๆไปไม่ใช่กระตุ้นแล้วก็หายกระตุ้นแล้วก็หายใช้งบประมาณทีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านกระตุ้นหายกระตุ้นหายบางคนบอกมันก็ต้องเอามากระตุ้นก่อน นะครับการกระตุ้นมีหลากหลายมากมายนะครับที่ไม่ใช่การแจก นะครับมีหลากหลายมากมายและทุกวันนี้ผู้ผลิตหรือประชาชนคนไทยยังเป็นหนี้มากมายไม่ใช่เขาไม่ทำมาหากินไม่เก่งนะผมบอกเลยไม่ใช่คนไทยทำมาหากินไม่เก่งผมกล้าพูดว่าคนไทยเป็นคนที่ทำมาหากินถ้าวัดกันว่าทำมาหากินนะผมว่าแม่งติด1 ใน 3ของโลกว่าเป็นประชากรที่ทำมาหากินเก่งๆทุกคนคุณคิดดูแม่งเกิดมาในยุครัฐบาลที่ห่วยแตกไม่รู้กี่รัฐบาลแม่งยังเติบโตกันได้ขนาดนี้แม่งยังใช้ชีวิตกันได้ขนาดนี้นั่นแสดงว่าประเทศไทยแม่งประชาชนแม่งเป็นประชาชนที่ขยันต่อสู้และหากินเก่งฉะนั้นวันนี้เราเป็นประเทศที่ประชาชนเนี่ยหากินเก่งมากแต่ประชาชนเนี่ยเสือกเป็นหนี้เยอะเสือกเป็นหนี้เยอะเพราะอะไรเขาไม่ได้เป็นหนี้เพราะว่าเขาอยากจะเป็นนะแต่เขาเป็นหนี้เพราะว่าเขาไม่ได้รับโอกาส เหมือนยัดเยียดให้เขาอะต้องเป็นหนี้เขาก็เลยได้รับหนี้นั้นมาเยอะ เข้าใจผมด้วยนะครับคำว่าเสือกเป็นหนี้ผมไม่ได้บอกว่าประชาชนคนไทยเนี่ยเสือกเป็นหนี้เยอะ มันความหมายคือแบบโอ้เป็นหนี้เยอะไม่หยุดไม่ใช่เขาอะประชาชนคนไทยเนี่ยหากินเก่งแต่คุณคิดดูว่ามันผิดปกติไหมคนที่หากินเก่งเอ้ยทำไมแม่งเป็นหนี้เยอะ ต้องอธิบายอย่างนี้ท่านจะได้เข้าใจนี่มันคือผิดมากเลยจริงๆคนหากินเก่งต้องเป็นหนี้น้อยก็ใช่ครับคนไทยเนี่ยหากินเก่งแต่ว่าโครงสร้างสังคมโครงสร้างรายได้เนี่ยแม่งไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ผู้ที่มีรายได้น้อยผู้ที่หากินเก่งเนี่ยสามารถหลุดพ้นจากวงจรอุบาทของหนี้สินวงจรอุบาทของรายได้เลยเพราะอะไรอ่ะเพราะการสนับสนุนความเท่าเทียมหรือที่มาของรายได้เนี่ยมันไม่ได้สร้างให้เขาแบบทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆแม้กระทั่งเกษตรกรผู้ผลิตยังจนกว่าผู้จำหน่ายเลย ผู้จำหน่ายนี้ไม่ต้องเอารายใหญ่นะพ่อค้าคนกลางเนี่ยยังรวยกว่าเกษตรกรผู้ผลิตเลยอ้าวผมพูดถูกไหม เกษตรกรผู้ผลิตคือผู้ที่ผลิตออกมาแต่คนที่ตั้งราคาไม่ใช่เกษตรกรนะเป็นคนไปรับซื้อ เป็นคนตั้งราคาให้เขา ผลผลิตของเขาเนี่ยผลิตออกมาแทบตายนะ ผลิตออกมาแทบตายนะพี่น้องทุกคนครับที่ดูในคลิปนี้ผลิตออกมาแทบตายนี่คือผลผลิตของผมที่ผมตากตำมาทั้งปีอยู่ดีๆผลผลิตผมเนี่ยจะมีคนมากำหนดราคาผม ผมไม่ขายได้ไหมก็เขาเป็นพ่อค้าคนกลางผมก็ต้องขายขายเสร็จเขาก็ไปตั้งราคาต่อส่งไปอีกจะส่งไปแปรรูปหรือส่งไปจำหน่าย ต่อผู้รายใหญ่ สังเกตไหมว่า3กระบวนการนี้ ผม แล้วใครเป็นผู้ผลิตผมนึกบอกว่า3กระบวนการนี้ ใครรวยสุดใครจนสุดทุกคนมองออกทันทีนี่เกษตรกรจนสุดคนกลางยังรวยกว่าเลยครับคนจำหน่ายรายใหญ่ยิ่งรวยกว่าเกษตรกรจนสุดแล้วก็ต้องทำงานหนักสุดทำงานมากสุดจนสุด นะครับ นี่คือประเทศที่ประชาชนประชากรหากินเก่ง แต่เป็นประเทศที่ภูมิใจเหลือเกินว่ามีสวัสดิการคนจน มึงจะภูมิใจหาพ่อมึงเหรอยิ่งมีคนจนเยอะนั่นคือพวกมึงอะไม่เก่งแล้วเสือกอาสาเข้ามาบริหารประเทศไอ้พวกอยากจะเป็นนักการเมืองเพื่อที่มีอำนาจเวลาไปไหนเขาให้ขึ้นไปบนเวทีก่อนเวลาไปไหนมีรถนำขบวนเวลาไปไหนมีตำรวจติดตามไอ้ควายอำนาจแค่เนี้ยที่มึงอยากเป็นมึงอยากพัฒนาประเทศจริงๆหรือเปล่าถ้ามึงอยากพัฒนาประเทศจริงๆช่วยเอาที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย พรรคไหนก็ได้เอาไปคิดหน่อย ประเทศนี้นะครับอาชีพหลักคือเกษตรกร และอาชีพที่วันนี้ นะครับเป็นอาชีพที่อยู่มาชั่วสืบรุ่นมาก็คืออาชีพเกษตรกรและอาชีพที่หากินอยู่กับท้องถิ่นไม่ใช่เกษตรกรอย่างเดียวก็ได้วิถีชาวบ้านที่หากินกับท้องถิ่นแค่นี้คุณยังช่วยเขาไม่ได้เลย คุณช่วยเขาไม่ได้ยังไง มึงเป็นประเทศมึงบอกไอทีมึงเจ๋งเทคโนโลยีโซเชียลมึงเจ๋ง LINE MAN เป็นของประเทศไหนผมถามมึงหน่อยไอ้บรรดาผู้นำไอ้บรรดาไอ้ที่อวดโอ้โหในประเทศเรานี่แบบโซเชียลหรือประเทศเรานี่คุมอย่างงู้นอย่างนี้ LINE MAN ประเทศไหนทุกวันนี้ เจ้าของบริษัทหลายๆที่อยู่ต่างประเทศแต่แอปเขาถูกมาใช้ที่ประเทศไทย แล้วก็ได้เงินกลับไปคนไทยพี่น้องเราขับรถแทบตายตากแดดตากฝนอีกคนหนึ่งแม่ค้าผัดข้าวผัดผัดข้าวแกงหน้าดำคำเครียดตื่นตี 3นะเว้ยไปตลาดสดไปซื้อของมาขายนี่คือวิถีนะเปลี่ยนมาเป็นแม่ค้ามั่งตื่นตี 3ไปตลาดสดซื้อของมาขายทำของกว่าจะได้ขายขายของ 7 โมงเช้าลูกค้าสั่งก็ทำไปทำไป 10-30% เสียให้กับแอปที่เขาใช้ในการสั่งออนไลน์ถ้าไม่เสียคุณก็รอลูกค้า walk อย่างเดียวก็ต้องยอมเสียเพราะปัจจุบันคนใช้อันนี้มากขึ้น โอเคคนขับนะครับได้ 3-5% หรือเก็บเพิ่มจากลูกค้าก็แล้วแต่ละแอป นะครับหรืออาจจะได้ 0-10% ก็แล้วแต่ละแอปแต่ผมถามกลับว่าวันนี้ มันไม่เห็นมีผู้นำคนไหนมาคิดเลยว่าเฮ้ยมึงจะมีแอปที่เป็นของประเทศไทยที่เอาออกมาใช้จริงๆแล้วแอปพวกนี้เราทำขึ้นมาทำให้ดีกว่าเขาถ้าดีกว่าเขาไม่ได้เอาให้เท่าเขาก็ได้ แล้วแม่งค่อย มาแบบ มาคุยโวมาแบบโชว์พาว่า เอ้ยเราเก่งเรามีคนที่ทำเขาเรียกอะไรทำเทคโนโลยีเกี่ยวกับโซเชียลหรือทำแอปพลิเคชันต่างๆให้ประชาชนเข้าถึงได้มากมายให้ใช้งานได้ ฟรีจริงๆแล้วหลากหลายแอปด้วยไม่ต้องทำมาแค่แอปเดียวทำให้เกิดการแข่งขันก็ได้เพื่อให้ประชาชนใช้ง่ายแอปเดียวเดี๋ยวมันก็ล่มเนี่ยไม่ใช่เหมือนกับไอ้ กองฉลากพลัดเขาทำมาแล้วก็มาทำตามที่หลังเขา แม่งดูไม่เท่ทำไมไม่คิดก่อนแล้วก็ทำอ่ะทำไมต้องรอให้ประชาชนบอกเนี่ยเหมือนกันเห็นไหมแม่ค้าผมก็บอกอยู่ว่าเขาตื่นแต่ตี 3รายได้เขาก็ต้องถูกไปวันนี้ถ้าคุณมาทำพวกนี้คุณก็ได้ใจทั้งหมดอ่ะคนที่เขาขับตากแดดตากลมตากฝนแม่ค้าที่ต้องตื่นไปแต่เช้าเขาก็รู้สึกว่าเขาได้ความยุติธรรม ได้มีคนมาช่วยเขาวันนี้มีคนมาช่วยเขามีรายได้เพิ่มขึ้นใครจะไม่ดีใจแต่พวกคุณจะไปคิดไหม คุณก็ไม่ได้คิดจริงๆคุณมีทีมตั้งเยอะแยะทำไมคุณไม่คิดว่าปัจจุบันเนี่ยสิ่งสำคัญทุกอย่างมันจะต้องไปอยู่บนแพลตฟอร์มบนโซเชียลบนแอปหมดแล้วในการทำมาหากินแต่แทนที่คุณจะไปรีบคิดพัฒนาเพื่อให้พี่น้องคนไทยเนี่ยได้ทันโลกได้มีโอกาสเข้าถึงได้มีโอกาสแข่งขันทางการค้าเท่าเขามึงก็ให้จีนขนของมาแล้วก็มาสต็อกอยู่เต็มพื้นที่ประเทศไทยเลยทุกวันนี้แม่งสั่งของจากจีนพ่อมึงอะวันเดียวถึงแล้วแม่งก็สต็อกอยู่แม่งทั่วเลยทุกหัวมุมเมืองประเทศไทยเลยสต็อกไม่พอแม่งมาสร้างอาณาจักรใหญ่โตมโหฬารอีกหน่อยคนไทยก็ไปเป็นลูกจ้างอยู่ในร้านสต็อกเขาอะ คนไทยก็ไปเป็นลูกจ้างรีวิวสินค้าเขาอะเนี่ยได้แค่นั้นแหละได้แค่เงินแล้วต้นทุนกำไรหรือสิ่งต่างๆไปไหนหมดอะ เฮ้ยทำไมคุณไม่คิดอะทำไมพี่น้องไทยทำไม่ได้ไม่ใช่คนไทยทำไม่ได้ผมบอกให้ย้อนกลับไปคิดประเทศที่ประชาชนหากินเก่งที่สุดผมมั่นใจไทยแม่งก็ติดหนึ่งอาจจะคือติดอันดับโลกแน่นอน แต่แม่งเสือกอยู่ในประเทศที่ เป็นคำสาปที่เป็นประเทศที่มีนักการเมืองขี้โกงที่สุด ฉ้อฉลที่สุดเอารัดเอาเปรียบนะครับเล่นพรรคเล่นพวก ความไม่เท่าเทียมความไม่เสมอภาคความเห็นแก่ตัวเส้นสายทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยแม่งมีหมดเลยในประเทศเราที่แม่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วใครก็ไม่อยากให้มีแม่งแต่มีหมดเลยฉะนั้นประเทศนี้แม่งมีดีอย่างเดียวคือประชาชนหากินเก่งและช่วยเหลือตัวเองดิ้นรนฉะนั้น14 พฤษภานี้ ออกมากากันเลยครับเราอยากให้ใครเป็นแบบไหนอยากให้ใครเข้ามาอยู่ที่ใจแล้วครับต้องบอกว่าเชิญชวนทุกท่านเลย14 พฤษภานี้เรามีค่าครับเรามาร่วมเปลี่ยนแปลงปฏิวัติประเทศไทยต้องใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงประเทศไปด้วยกัน14 พฤษภานี้เข้าคูหาอยากกาพรรคไหนแล้วแต่ทุกท่าน อยู่มาหลายปีอยู่มาหลายรัฐบาลอยากเห็นแบบไหนก็กาแบบนั้นครับคือหลายๆคนก็เป็นรัฐบาลที่คุณเคยเห็นมาแล้วฉะนั้นตัดสินใจไม่ยากและวันนี้ ใครจะเป็นผมบอกแล้วผมฝากไอ้สิ่งที่ผมพูดมาด้วยเรื่องการเอาเปรียบพี่น้องประชาชน ประเทศที่มีประชากรหากินเก่งที่สุดแต่เป็นประเทศที่มีประชาชนเป็นหนี้ ครัวเรือนนะครับ สูงเหมือนอันดับต้นๆเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ ไม่ใช่เราไม่เก่ง แต่เพราะอะไร 14 พฤษภาตัดสินใจครับสวัสดีครับผม